ได้ไปเข้าห้องน้ำไหมยัง อ่ะ อืม มาดูกันอักษรอะไรอ่ะ เขียนคะแนนเหรอหรือว่าอะไร
อืม เออตอนแรกหนูทำอะไรอะ
ทำอะไรอ่ะ
อ๋อตอนแรกหนูจะแบบว่าเล่นๆมีแต่ดาว
ชาบูเลิกเรียนกี่โมง
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวไม่ได้มาพร้อมกันเหรอ
คือมาพร้อมกันแต่ไม่รู้ว่าน้องเลิกกี่โมง
มาดู เลี้ยวต่อ การผันอักษรพยัญชนะภาษาไทยมีกี่ตัว สี่สิบ สี่สี่สิบสี่ตัวมีเราจะแบ่งสี่สิบสี่ตัวเนี้ยพยัญชนะสี่ตัวแบ่งเป็นสามหมู่แบ่งตามอะไรเราจะแบ่งตามการออกเสียงโอเคไหมแบ่งเป็นสามหมู่การออกเสียงให้นึกถึงสูงกลางแล้วก็
สี่ ตา
ต่ำเอ อสูงกลางต่ำโอเคไหมทีนี้อ่านี่เขาก็จะมีตารางนี้ให้อาจจะงงนิดหนึ่งเพราะว่ารูปมันมากมาย เขาบอกว่าเขารู้จักลูกอันนี้ไหมลูกอะไร
เอ็กคอย
ที่ ฮะ
เอ็กคอย
คืออะไรอ่ะ
คือภาษาอังกฤษ
คือมันลูกอะไร
ลูกอะไรที่ตกจากต้นไม้ที่ชิปมังชอบกิน
ใช่ใช่ใช่ที่ได้ดูการ์ตูนไอ
เอ้ยไม่
เอส
ชิปแอนเดลเป็นสองพี่น้องขายของในของขายอะไรอะ จำไม่ได้
ฮะคืออะไรอ่ะ
ชิปแอนเดลเป็นสองพี่น้องขายของในของขายอะไรนะมันมันเคยมีคำนี้ในนั้นน่ะ มันจำไม่ได้อะ พูดมาเถอะเฉลย
<laughs> ไม่รู้ครูไม่รู้ครูมาถามว่ามันคือลูกอะไรลูกลูกโอ๊กหรือว่าลูกอะไร
นี่ในไอเอทอ่ะ
เออใช่ที่ไอเอที่ที่ไอไอตัวนั้นมันวิ่งตาม อ่ะทีนี้อ่ะเขาก็จะมีสัญลักษณ์เรามาดูกันอักษรเสียงสูงมีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวเสียงกลางเก้าและเสียงต่ำมากที่สุดเลยคือยี่สิบสี่
โอ้โห
เห็นไหม สิบเอ็ด เก้า ยี่สิบสี่สูงกลางต่ำนะคะ
อุ๊ยสิบเอ็ดเก้ายี่สิบสี่มีวันเดือนมีปีนี้ด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
วันวันที่วันที่สิบเอ็ดเดือนเก้าสองพันยี่สิบสี่
อืม มาอ่ะทีนี้จะดูอันไหนดีนะดูนี้ก็ได้ดูนี้ก็ได้ มาเรามาดูอักษรสูงกันสูงมีกี่ตัว สิบเอ็ดใช่ไหมอักษรสูงมีสิบเอ็ดวิธีการจำคือผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ลองพูดสิ
ผีฝากถุงข้าวสารให้
เออผีผีคืออะไรผออีผีก็คือพอ
พอ
ผอพึ่ง
พอพึ่ง
ฝากฝากคือฝอ
พอฟัน พอฝา
ฝอฝาใช่ถ้าฟอฟันหัวต้องออกเห็นไหม
ก็เราขอเลย
ฝา อ่ามีฝอฝา ถุงก็คือถอ
ถุง
ถอถุงข้าวก็คือ
พอฟัน
ขอไข่สารคือ
พอเสือ
สอเสือให้ หอหีบและฉันฉอฉอชิงผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันอ๋อก็คือบางตัวมันจะมีตัวอื่นที่ว่ามันออกเสียงเหมือนกันเช่นเช่นคำว่าถุงถุงก็คืออะไรที่ออกเสียงถอมั่งทอถอถุงกับทอถอฐานโอเคไหมต่อไปข้าวมีค่าขอไข่กับขอขวดและสารคือสอเสือสอสาราและสอบอ
ฤาษี
ฤาษีชายอันนี้นะผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันเนาะ
ไปหยิบกรรไกรได้ไหม
ทำไมเอ่ยทำไมเอ่ย
เอ้ยอันนี้ใช้ใช้ไม่กรรไกรดีกว่า
ฮะทำไมอ่ะไม่ได้
สีฟ้า ทำไมห้องครูหนาวจัง
ใช่ครูก็หนาวใช้เอ็มลดแอร์
ยี่สิบเอ็ด
ไม่ <laughs> เพิ่มเอฟไปแอร์เพิ่มแอร์
อุ้ย
มันไม่เห็นดังเลยกดใหม่กดให้โดนกดให้โดนแอร์สิไม่โอ้ยมันไม่ให้เพิ่มได้เท่าไหร่ในรีโมทเท่าไหร่
ยี่สิบหก
ไม่เพิ่มช่างมันเราจะได้แข่งกันอยู่ในนี้อ่ะอักษรเสียงสูงมีสิบเอ็ดตัวผี
ฝากถุงข้าวสารให้ฉัน
เออต่อไปอักษรเสียงกลางมีเก้าตัวไก่จิก
ไก่จิกเด็กตายบนอ่างอ่อง
ต้องเราต้องซ้ำเด็กตายสองรอบ
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนอ่างปากอก
เออบนปากโอ่งเด็กตายเด็กตายสองรอบมาจากไหนมาจากดอชดากับดอเด็กตายมาจากตอปันตักกับตอตอเต่า
แบบดอเด็ก ครูตายเขียนแบบสองแบบเลยเหรอ
อันนี้ไม่มีใครใช้เขาเขาแค่เป็นทริคการจำเฉยๆไม่มีใครเขียนตายแบบนี้โอเคไหมตายเขียนได้แต่แบบนี้
อ๋อ อ๋อแค่เขียนจะได้ make sense
ใช่ เหมือนให้จำได้เหมือนให้เราพูดท่องเพื่อจำได้อย่างนั้นโอเคไหมไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะในอันนี้ไม่มีคำซ่อนไม่มีคำซ่อนเลยก็คือตรงตามตัวเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเคครบ ต่อไปเสียงต่ำ เสียงต่ำมียี่สิบสี่ เสียงต่ำแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือ คู่กับเดี่ยว โอเคไหม อักษรคู่ อักษรคู่ เราบอกว่าพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ
ไม่ make sense เลย
<laughs> พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ ต่อไปเสียงเดี่ยว เมื่อกี้เสียงคู่นะ เป็นพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ ถ้าอักษรเสียงเดี่ยวเราบอกว่างูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมรีโร อันนี้คืออะไร
โม รีโร
อันนี้คืออะไร ตัวอะไร รออะไร รอจุฬา เราเลยออกเสียงรี โอเคไหม เขา เพราะเขาคือรอจุฬา โอเคไหมคะ อ่ะ ทวนใหม่ อักษรตามมียี่สิบสี่ใช่ไหม เป็นอักษรคู่ไปแล้ว สิบสี่ เออ เป็นอักษรคู่เราออกเสียงว่าพ่อค้าฟันทอง
พ่อค้าฟันทองซื้อข้าเอ้ย
ซื้อ ซื้อช้าง
ซื้อช้าง
ห่อเออ
เหาะ
ซื้อช้างห่อ
ซื้อช้างเหาะเลย
เอออักษรเสียงเดียวเหลือสิบตัว งู
เออ
งู
งูใหญ่นอนอยู่ใน
ณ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 
ริม
ริมวัดโมลีโล
เออ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมรีโร โอเค อ่ะ ทีนี้ทวน ทวน ทวน อักษรมีกี่ตัว ทั้งหมดเลยมีกี่ตัว ทั้งหมดเลย
สี่สิบสี่
สิบสี่สี่สิบสี่ตัว แบ่ง แบ่งออกเป็นกี่กลุ่ม
แบ่งออกเป็นสี่กลุ่ม
กี่กลุ่มก่อน กี่กลุ่มก่อน
เอ้ยสามกลุ่มก่อน
สามกลุ่มก่อนอ่า
แล้วก็กลายเป็นสี่กลุ่มเพราะว่า
ใช่ แบ่งออกเป็นสามกลุ่ม เขาแบ่งตามอะไร
เอิ่มสูงกลางต่ำ
เขาเขาแบ่งตามอะไร ตามการออกเสียง
สี่
ใช่ ออกเสียงสูง ออกเสียงกลาง ออกเสียงต่ำ เสียงสูงมีกี่ตัว
เก้าเอ้ยสิบเอ็ด
เออ สิบเอ็ด เสียงสูงมีสิบเอ็ด วิธีการจำคือ
เอ่อผีเอ้ยผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน
เออ ผีฟังถุงข้าวสารให้เก่งมาก ต่อไปสูงเสร็จแล้ว ต่อไปกลาง กลางมีเก้าตัว
เก้า เอ่อไก่จิกเด็กตายเด็กตายนอนปาก
เออ ต่อไปอ่ะ อักษรต่ำ ต่ำแบ่งออกเป็นกี่กลุ่ม
สอง
สองกลุ่มคือ คู่กับ
คู่กับเดี่ยว
อ่า คู่ อ่ะ อักษร อักษรต่ำมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ เออ แบ่งออกเป็นคู่กี่ตัว สิบ
สิบสี่
สี่ อ่ะ สิบสี่ตัว อ่ะ คู่ คู่ วิธีการท่องคือ พ่อ
พ่อค้า
ฟัน
พ่อฟันพ่อค้าฟันซื้อ
พ่อค้า ฟันอะไร
ฟัน ทอง
เออ
ซื้อ
อ่าฮะ
ซื้อซื้อ
ซื้อช้าง
ซื้อช้างเหาะ
เออพ่อคะฟันทองซื้อช้างห่ออ่ะพอเป็นคู่มีสิบสี่ตัวเพราะฉะนั้นจะเหลือให้เดี่ยวสิบตัวก็คือ
เอ่องูงูใหญ่นอนอยู่หน้าเอ้ยอยู่ณวัดม
ณ ณ ริม
ณริมวัดมอริโล
โมรีโล
โมริโล
เออฮะใช่งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมรีโลโอเคไหมอ่ะอันนี้คือวิธีการจับต่อไปอ่ะทีนี้เราก็ต้องดูด้วยว่าเขามีตัวแฝงหรือเปล่าโอเคไหมคะเขามีตัวแฝงหรือเปล่าอย่างเช่นมาดูอักษรต่ำกันอักษรต่ำตัวแฝงค่อนข้างเยอะเลยดูตัวที่ออกเสียงผอพอพานกับพอสำเภาจะอยู่ที่คำว่าพ่อก็คืออักษรต่ำโอเคไหมคอควายเอ่อคอคนคอระฆังอยู่อักษรต่ำแล้วก็ตระกูลทอตระกูลทอยกเว้นอะไร
ยกเว้น
ยกเว้นอะไรยกเว้นถุงกับฐานเออตระกูลทอยกเว้นถุงกับฐานจะเป็นอักษรต่ำแต่ถ้าเป็นถุงกับฐานจะเป็นเสียงเสียงสูงโอเคไหมโอเคอ่ะทีนี้อ่ะงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกอันนี้มีสอดมีซ่อนไหมไม่มีซ่อนเลยเออไม่มีซ่อนเลยตรงตัวที่มันที่มันจะไม่ตรงตัวที่เราจะต้องจำนิดหนึ่งก็คือผีฝากถุงกับพ่อค้า
ไม่มี และ
เออผีฝากถุงกับพ่อค้าเออซออ่ะออกเสียงซอออกเสียงซอทั้งหมดอยู่นี่หรือเปล่าดูสิออกเสียงซอยกเว้นซอโซ
โซ่
เออยกเว้นซอโซออกเสียงซอทั้งหมดอยู่สูงยกเว้นซอโซออกเสียงทอทั้งหมดยกเว้นถุงกระถานอยู่
อยู่
ต่ำเออยกอยู่ต่ำโอเคไหมมันจะสลับกันเห็นปะโอเคนะอ่ะถามถามถามเอ่อถอถุงอยู่สูงกลางหรือต่ำถอถุง
ตัก อสู
สูงอ่าสอสลา
ต่ำเอ้ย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 สูงสูงสูง
สอ สูงสออยู่สูงหมดใช่ไหมยกเว้น
ยกเว้นซอโซ่
ซอโซ ยกเว้นซื้อเออฮะอ่าแล้วก็ทอทงทอทง
ตามตาม
ทอ เออตามทออยู่ต่ำหมดยกเว้นถุงกับฐานโอเคอ่ะทีนี้หน้าต่อไปน้องเปิดหน้าต่อไปอะไรอ่ะ
หัน ผี
<laughs> ผีฝากถุงอ่ะต่อไประบายสีฟ้าคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูงพยัญชนะต้นคืออะไรคือตัวที่อยู่ด้านหน้าเห็นไหมเออตัวที่อยู่ด้านหน้าเขา
เป็น
พยัญชนะต้นที่อักษรเสียงสูงสูงคือสูงคือวิธีการจำคือ <laughs>
เอ่อ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน
เออไหนอ่ะต่อต่อไปผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันมีไหม
นี่
มีอ่ะระบาย
อุ้ยงั้นหนูระบายแบบนี้นะ อันนี้คือระบาย
ไหนเอ่ย ไม่เห็นนะมันคืออะไรอ๋อหมายถึงว่าวาดรูปมันเหรอโอเค ขอนไม้ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันมีไหมโอเค
ไม่มีหมวกนี่คือเพลง
ต่อไปภาษีผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผี
ถุง
ถุงอันนี้อะไรอันนี้ตัวอะไรเนี่ย อันนี้ตัวอะไร
อ๋อ หนูโดนหลอก
เออ
นึกว่าไปข้างใน
อ่าไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะแล้วคุณโมถามว่าตัวนี้มันอยู่ที่ไหน
ที่ กลางเอ้ยต่ำ
พอพานเหรอผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งไม่มีเอ่อพ่อค้าฟันทอง
ตัง
พ่อค้า ฟันทองซื้อช้างห่อหรือว่างูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก อันไหนเอ่ย
อันแรก ของต่ำ ปะ
พอสำเภาเป็นตัวซ่อนแน่เลยอ๋อพอสำเภาอยู่กับพ่อ พอสำเภาอยู่กับพ่อเออ
เห็นไหมหนูรู้แล้ว
ถูกต้อง อ่ะต่อไปอาหาร อาหารผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน มีไหม อ๋ออ่างนี่คืออะไรโอ่งใช่ไหมโอ่งคือ
กลาง
กลางเก่งมากโอเค เขียนหมายเหตุไว้ด้วยอันนี้คือต่ำอันนี้คือกลาง
เฮ้ย
บริษัท บริษัท
อืมอืมอืม
อืม คืออะไรบอใบไม้คืออะไร
ต่ำเอ้ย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 กลาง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 
เออเออบนใช่ไหมกลาง เสื้อผ้า
อืมอืม
เสื้อผ้า
อืมอืมอืม
ผีอะไร
ผีฝากถุงข้าวสาร
เออ อากาศ อากาศ อาคือโอ่งโอ่งคือกลาง
โอ
สีเหลือง
อือหือ
เออ ผึ้ง
พึ่ง
อืม โอกาส
อืม
โอ โอเคไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กล นะ หมอน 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 เราต้องโฟกัสคำไหน เราต้องโฟกัสหอหีบหรือมอม้าอักพยัญชนะต้น คือหอ หอหีบนะ โฟกัสหอหีบนะ อ่ะ ใช่ไหม
เออ
ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน เออ ผูกเชือก ผูกเชือก เก่งมาก
คุณว่ามันไหนมันที่สุดอะ
อันนี้ มันอะไรสมบูรณ์สุด
อันนี้อันนี้ไม่สมบูรณ์หรอ
ไม่ มันไม่สมบูรณ์ อันนี้มันหัวเบี้ยวอะมันหัวรีบเกินอ่ะ อันนี้ อันนี้น่ารักมันอะไรแบบจำมั่มและกลมๆด้วย แต่อันนี้ก็น่ารัก อันนี้เหมือนกันแต่อันนี้จะเหมือนแบบ เหมือนหมา
คุณครูหนูยังไม่ได้เขียนเลยอันนี้อันไหนนะ สี่เหลี่ยมส
ชุบ
หนูลืมอันนี้อ๋อถูกแล้วอ๋อถูกแล้ว
อือหือ
อ๋อหนูนึกว่าหนูเห็นแล้วหนูลืมว่าหนูวงกลมแล้วหนูนึกว่าหนูยังไม่ได้เขียนแต่มันน่ารักอ่ะ
อ้าวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
แต่อันที่หนูว่ามันน่ารัก
ไม่เกี่ยวอ่ะอ่ะงั้นระบายไปด้วยงั้นระบายอันที่ไอ้นี่ไปด้วยก็ไม่ต้องลบไง
ไม่ระบายนี้ไปว่าแบบผิด
<laughs> เดี๋ยวก็เข้าใจเองว่ามันถูกอ่ะใช่ไหม
ไม่ไม่
อ่ะเขียนเขียนไปด้วยว่ามันคือกลาง
ฮะ
กลาง
กลาง
อ่า ก็คืออักษรกลาง อะไรอ่ะ
ก็อันนี้คือต่ำอันนี้คือกลางกลางกลางถ้าเป็นสูงก็จะ L ขึ้น
อ๋อ ก็คือ
เพราะว่าสมองมันแบบ
<laughs> โอเค ต่อไปเติมอักษรสูงให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์
<sighs> สลบไปแล้วอะ
เป็นอักษรที่สมบูรณ์ น้องวิ่งเล่นในสนาม
ย่า
เก่งย่าย่าตัวอะไรสะกดขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่
ยอยักษ์เอ้ยหอหี
หอเออ ใช่ไหม
หอยออา
ใช่ใช่อักษรสูงไหม ใช่
ยออายาไม่โทย่า
หอยอยอหญิง หอยออาหยา
ไม่โทย่า
ไม่โทย่า ใช่
อุ๊ย
หอยออาเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้แบบที่น้องเขียนอ่ะ
ฉลาด
อันนั้นคือสังขยา โอเคไหม
หิวอ่ะ
<laughs> อย่าง อย่าง
สนุก
เออ สนุกคือสอเสือเป็นไหมเป็น
ไม่ เป็นหรอ
สารไงข้าวสาร สนุกเขียนไง เออ เก่งมาก
เมื่อจุดจุดจุดตัก เอ้ยตก อ๋อ ฝน อ๋อ อุ้ย อะไรอ่ะ
เมื่อฝนตกหนักมักจะมี มีอะไรเหรอฟ้าร้อง
เอ่อก็เอ้ยมีจุดจุดจุด มี
มีอะไร
มีอะไรอ่ะ
มันจะมีอะไรดังๆอ่ะ เสียง
อ๋อ
อ่า เสียงฟ้าร้อง เขียนคำว่าเสียงให้หน่อย
สอเอีย
เออสอเอีย เอียคือออ่างหรือยอยักษ์
อ ออาเอ้ยยอยักษ์
ยอยักษ์ขีดเดียวหรือสองขีด
สองขีดเอ้ยขีดเดียว
ขีดเดียวใช่ สอเอียงอเสียงคะ
อันนี้ แล้วอันนี้
อ่ะ เวลาเขียนอย่างนี้ เขียนสอไปก่อน สอ เอีย แล้วเอีย เอียเขียนไง เอียคือเขียนอย่างนี้ใช่ไหม
เอ
เออ แล้วเราค่อยเอาไปใส่ เอีย สอเอีย งอ
งอเสียง
งอเสียง เออ ค่อยเติม
จุดจุดจุด เห่าลูกแมวที่นอนอยู่บนเตียง
ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน เตียงน่าจะไม่ใช่แล้วป่ะ
บน ผ้า ไม่ใช่ เอ้ยผา
อืมผ้าได้
ฝา ผ้า
ฝาก for fun ผีไง ได้ผีคือผ้า
ผ้า
เออ บนผ้าได้
ผมก็ทำได้นะ
ผ้าเขียนไง
พออา
พอ
พออา
ผอ
พออาพา
ผา ไม่โท
ผ้า
ผ้า เออ ถ้าอย่างนี้อ่านว่าอะไร พอพึ่ง เอ้ย พอพาน พอพาน พออา
ผ้า พา
พา เออ พาไป พาไปอะไรอย่างนี้ ใครเห่า
หมา
หมา
หอ โม
อ่า
ผู้ อะไรอ่ะ ผู้
ผออะไร
พออูผู
อันนี้คือพยัญชนะตัวอะไร
พา พอพึ่ง
ผอพึ่งไง ผออา
ผา
เออ ภูผา
ผู้ผาเก็บจุดจุดจุด ก็ไก่ใส่จุดจุดจุดไป ปากน้ำ
เออ เก็บอะไรของไก่
ใส ไข่
เออ ไข่
ไข่แบบ นี้หรือแบบนี้
ไม้มาลัย
อ๋อ อุ้ยใหญ่จัง
อืม
ไข่ไก่ไก่ไม่ใช่เหรอ
ไข่ไก่ นี่ไงไก่แล้ว
อ๋อ
ไข่ไก่
แล้วทำไมครูเขียนนอนหนูอ่ะ
ไหนนอนหนูอ่ะ ขอไข่ไม่คือขอไข่อ่ะ เอาใหม่ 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 มันคือขอไข่
ทำไมบอกเอ้ยขอดูเมื่อกี้ได้ไหม
ไม่